ผัดเห็ดปวกเด้อพี่น้อง ผัดเห็ดปวกใส่หมู เอื้อยเพิ่นก็เมื่อแล้วบ่อยู่กินน้ำซ้ำว่าสิแกงเลยยาเลยพี่น้อง ผัดใส่หมูเอา เห็ดปวกกระดอกน้อยๆจ้ะพี่น้อง ล่างเพื่อสิอันนั้นพอแห้ง
เขาเจ้าเขาเบิดเลย
เบิดแล้วกินกับข้าวเหนียวก็ได้
หัวเขาเจ้า
แต่ยังไม่ได้ว่า
โอ้เห็ดปวกน้อยนี่แหละเคยกิน
คุณจะเท่ได้เดี๋ยวเลย อยู่ในเล่นอยู่
อืมนี่เนาะ
แล้วเหรอ
เอ้ยครับกิน
เอาสองขุมไป เท่กับบอกคุณ
แล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อผัดเห็ดปวกใส่หมู แซ่บขนาด เห็ดปวกจิกอันนี้ เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า
บายดีพี่น้อง
ซิมเมืองในทางเลยพี่น้อง
แล้วแล้วพี่น้องขัวเห็ดปวก
มาเด้อ
สู่น้องกิน
ปลาโคเห็ดปวกบ่
ขัว
ว่าเขาก็สิหาก็สิเคยกินนี่ส่วนมากกับ เห็ดนางฟ้าเด้ส่วนมาก
แกง
บ่เคยกินแบบนี้ส่วนมากมีแต่แกง
ขัวเห็ดปวก
มั่นใจบ่เคย
อืมมั่นใจเลย
สุกบ่
อ่ะ คือจะบอกเท่านั้น อืม
<laughs> พอได้คุยกลุ่มนี่ฟังกันก่อนเลยพี่น้อง
ผัด
บ่ได้ฟังบ่ได้ฟัง
ผัดใส่ไผ่ปานนี้
บ่ได้ฟังเสาติ
อืมพังเจ้าแล้ว
บ่ฟัง บ่ได้ฟังคน ฟังเสาเนาะ อืม เฮ็ดปอกน้อยปอกจิกพี่น้อง
เอื้อยเพิ่นก็บ่อยู่กินน้ำซ้ำพี่น้องเมื่อล่ะ
เฮ็ดให้น้องเนาะ
เพิ่นไปซื้อยาเพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นไปซื้อยาปัว ตีนเพิ่น
เขาบ่จอบให้มันใหญ่จักสองมื้อเนาะจะไปเอา
อืมพอดีอ่ะ
อืม ไม้ไว้ว่าเห็นก่อนแล้วติดป้าย <laughs> ไม้ของเขา
แซ่บบ่ ขัวเห็ดปวกแซ่บบ่
ย้านคนมาเห็นก่อนแล้ว ข้อยเคยไปแบบนั้น
หืม
เห็นเห็ดปวกเป็นหมู่แล้วอืมว่ะ
ไผสิไปจง
อืม
เฮ้ย
เห็นก็ต้องเอาเบิดเลยเนาะของมันบ่แม่นของอัน
เห็นแล้วสิว่านี่พี่น้อง ย่างผ่านป่าเห็นเห็ดปวก เออไปเอาไปเอาเสียมก่อนว่ะ ย่างก็ไกลเด้เดี๋ยวลบไปลบมา
ลบมาเขาเอาแล้ว
มาบ่เห็นหยังแหละอืม
บ่
แนวนั้นแล้วเขาจังเอานี่ดอกดอกน้อยๆก็เอา
นั่นแหละ
เอากับ แต่เกิดมาก็ได้เทื่อเดียวเห็ดปวกนะกับอ้ายเอานะ เขาจนมาเบิ่งเบิดบ้านพู้นแหละไปกับสร้างเด่นพู้นน่ะ เอากระเป๋ากระสอบปุ๋ยนี่ไปใส่เอา
เฮ็ดส่ำนี้แหละ
<laughs> ซองกระสอบ <laughs> มันมีแต่ดอกบานๆเด้
เนาะ
คืนเดียวเลยน่ะไปกับสร้างเด่นเพิ่น
เฮ็ดส่ำนี้แหละ
หมุนบ่ได้สะ
เขาจน อุ้มเบิ่งพู้นแหละ ใต้โคมมันตั้งแต่สามโมงจนเจ็ดโมงจั่งมืด <laughs> อืม
เห็ดปวกต้องรู้บ่มันเคยออกแต่ละปีเด้อ ออก ล้ำเลยพี่น้อง
อืมแซ่บ บวงตักเอาเฮ้ยมันจังบ่หมื่น นี่เข้าปากโลด หั่น
อืม
แซ่บหลายพี่น้องของดีมีน้อย เพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาอีก
อืม
หายาไปอีกว่ะ กินหมกเฮ็ดเฮ็ดแล้วบัด น้ำก่อน แซ่บบ่
อืม
แซ่บกะพากันเอาให้เหลื่อมสามคน คือสิบ่เหลือดอกเนาะพี่น้องน้อยเดียวนี่
ข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง
อืม
ข้าวเที่ยงเขาจนบ่ายสองแล้วเนาะ กินแล้วพักผ่อนนิดหนึ่งแล้วกูพากูกุมต่อ ให้มันแล้วซะมื้อนี้ขุดขุมแล้วก็เทปูนไว้ เนาะต้น
เอาสั่งเด่นบ่มาซอยมื้อ นะ
มื้ออื่นบ่
ตั้งเสาเทคาน
เออมาซอยนอกแล้วยามแบบยอแนวหนักเลยยอบ่ได้
อืมๆมาก็มา
บางเทื่อตั้งเสาแล้วบ่ได้อันนั้นบ่
บ่
ทางเขาเลย
สุโตบ่มาไผสิยอซอย
แบบว่า ตั้งตอนเช้ากับตอนบ่ายๆก็ได้ก่อนั่น
อืมเลือกงามดอก
เสามันแข็งแล้วก็ก่อ
บ่แม่นเฮือน
มื้อนี้จับเป็ดไว้เด้อเฮ้ยเด้อ ไว้ให้เขาตัวหนึ่ง
อืมปานว่า
เอาไปยอเขา
ปานว่าจับยากเฮ้ย เป็ดเนาะ
<laughs> จับเป็ดกลัวตัวหนึ่งหมื่น เอายอเสาแล้ว
เลือดแปลงบ่
อืม พวกมันยอเสาแล้วยอแล้วแล้วก็ หาเขากิน
สี่เสาเลยพี่น้องเอ้ยขาเป็ดผู้ใด <laughs> มันยอเสา อืม สี่เสาหนึ่งเลย
อืม เอามามามา
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณสุขุสุคนเข้ามารับชมอ่ะพากันสดกุละคำก็ เหลื่อมเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังดอกอันที่สดไล่กับพากันเกรงใจกันนะมัน
เบิดดีน้อง
มันยังน้อยเอาไผไผสิสดบ่ไผสิเบิด
บ๊ายบายพี่น้อง
ฝากติดตามช่องหมอตู่ Channel เด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายจ้า